สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ซูวอนนะครับ จะมาตามหานางแบบนะครับ ก็คือนัดกับพี่กล้วยไว้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมารอแกนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันว่าจะเป็นยังไง โอเคตามมาเลยครับ
ไม่ว่าอยู่ฝั่งไหน แล้ว อ้าว
อะโวคาโดนะครับผมนี่นะครับร้านสวยมากนะครับ ออกแบบได้ดีนะครับ ร้านนี้นะเขาอนุญาตให้ถ่ายรูปได้นะครับ เหมาะสำหรับช่างภาพนางแบบที่ต้องการหาร้านที่แบบว่าถ่ายรูปนะครับผมร้านนี้เขาอนุญาตให้ถ่ายนะครับผมสไตล์น่ารักน่ารักชิลๆในคาเฟ่นะครับก็เป็นโทนตอนกลางคืนนะไฟก็จะน้อย ผมก็ใช้เป็นเลนส์สามสิบห้านะครับเลนส์ fix สามสิบห้านะครับเมื่อกี้ลองเลนส์แปดสิบห้าแล้วไม่ได้ครับถอยไกลแล้วก็แคบมากนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปหาดูไปเตรียมตัวก่อนว่าเราจะใช้มุมไหนในการถ่ายบ้างนะครับพาดูข้างในครับผม ในร้านก็ประมาณนี้นะครับ ดูฝั่งนู้น ฝั่งนู้นนะครับ เป็นสไตล์ชิลๆนะครับ เหมาะกับการถ่ายรูปนะครับ นี่เห็นไหม ฝั่งนี้ก็ถ่ายรูปได้นะครับเนี่ยฝั่งนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเรารอนางแบบมาก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่ที่ ร้านอะโวคาโดนะคะ อยู่ที่ซูวอนหยอกนะคะ ร้านก็อยู่ใกล้ๆกับหยอกนะคะ วันนี้มีถ่ายรูปกันเนาะ
ครับผม
นะคะ ร้านบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพาไปดูในบาร์นะคะ
นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะอยู่
ก็จะมีพนักงานสุดหล่อด้าด้า เซฮายโอ้
เดี๋ยวให้ผมผมจะไปอยู่ข้างหน้าบาร์นะครับ ให้พี่เขาอยู่ข้างในนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ พี่พี่เดี๋ยวช่วยถืออันนี้ให้พี่หน่อยโทษโทษที ขอช้อนแสงเขาหน่อยโอเคครับ
อุ้ย เก่งมากได้แล้ว
พี่ดีดี ดีครับโอเค
อย่างนี้เหรอ
ไป ข้างหน้าเนี่ยโอเค
เนี่ย
ครับแหละ อืม ครับผม
ได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่
ไหนดู มันได้จักรูปไหม ว้าว เออ
สวย
โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปถ่ายมุมนี้นะคะ เป็น จะบอกว่า signature ก็ได้นะ
อืมโอเคครับ ตรงไหนตรงนี้เหรอ
ใช่แล้วค่ะ เอ่อ
เดินไปสิ
อยากจะบอกว่านะคะร้านนี้เจ้าของร้านเป็นคนกัมพูชานะคะ Cambodia นั่นเองนะคะ ยังไงก็ เจ้าของร้านใจดีมาก แล้วก็พนักงานทุกคนนะคะ ใจดีมากๆเลยนะคะ ยังไงใครที่อยากจะถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ยังไม่มีสถานที่เนาะ
ครับ
ก็ที่นี่
ครับผม
support ได้ค่ะ ลองมาดูนะคะ
ครับ
เอาเดี๋ยวลองถ่ายรูปกันดีกว่า
มุ ครับจะลองดูนะครับ พี่เดี๋ยว เราจะให้
เราเราเราจะนั่งหรือว่าเราจะยืน
ใช้ เราเรายืนก่อนได้ครับสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ครับตรงนี้ก็จะ
อยากถือธงอีก
สีเหลืองหน่อยนะ ต่อไปนี้ก็เป็นมุม จิบไวน์นะครับ
เป็นมุมที่ชอบที่สุดเลยค่ะ
โยโออิงอืมเออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออยั่วยั่วฮึบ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 ดึงดึงดึงฮึบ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 
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการถ่ายรูปวันนี้นะครับ
ใช่แล้วใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่ได้ไม่นานนะ
ไม่นานไม่นานครับ
<laughs> ค่ะก็ประมาณนี้นะคะบรรยากาศดีมากนะคะ ดูเหนื่อยล้านิดนึงอะช่วงนี้
งานเยอะนะครับงานเยอะ
งานเยอะค่ะทำหลายอย่างนะคะยังไงก็ฝากร้านด้วยแล้วกันนะคะชื่อร้านก็
ครับ
อยู่ด้านหลังนั่นเองนะคะอะโบคาโดนะคะยังไงก็ฝากด้วยเจ้าของร้านเป็นคน คัมโบเดียนะคะหรือว่ากัมพูชานะคะยังไงก็ลองแวะมานะคะใจดีมากๆค่ะฝากผลงานด้วยแล้วกันนะคะเพลงพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวลงทาง Facebook แล้วก็เพจแล้วก็มี YouTube ด้วยนะคะ
ครับ
ชื่อเพลงเบอร์เก่ายังเฝ้ารอค่ะ cover นะคะ
โอเคครับบ๊ายบาย